นุกนะคะจะพาทุกคนนะคะมาที่คาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่เกี่ยวกับการทำฟาร์มนะคะ ทุกคน ทุกคนนี่ไงที่มาเป็ดอาบน้ำในคลองอ่ะ
ใครเลยอะ
เป็ดอุ้ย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 เฮ้ยกินเยอะกินหมดดิกลัวปะออกออกไปเก็บแล้วใครสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้วันนี้นะคะทุกคนนุกนะคะจะพาทุกคนนะคะมาที่คาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่เกี่ยวกับการทำฟาร์มนะคะ ทุกคนชื่อคาเฟ่ทำฟาร์มที่จะมาเป็นแบบเกษตรกรตัวน้อยนะคะ ซึ่งนะคะต้องมีเก็บไข่เก็บเป็ด ไม่ใช่เล่นกับเป็ด แล้วก็เก็บไข่ไก่ แล้วก็ให้อาหารแครอทและให้อาหารกระต่ายใช่ค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆ มากมายที่นี่นะคะ ซึ่งตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำเลยค่ะ รู้สึกแบบเฮ้ยนั่นแหละทุกคนก็มีอาหารให้กินมีเครื่องดื่มให้ทานเป็นคาเฟ่ทั่วไป แต่แค่มีกิจกรรมเยอะมากกว่าที่อื่นนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปข้างล่างกันเลยก่อนนะคะทุกคนนี่นะคะคนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเจอเป็ด ทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูเป็ดแต่จะชวนน้องไปดูเป็ด <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหมเอาเป็ดเป็ดเป็ดเยอะมากทุกคนนี่ไงที่มาเป็ดอาบน้ำในคลองอ่ะ
ใครเลยอะ
เป็ดอุ้ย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 ถ่ายหน่อยดิเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยเฮ้ยเป็ดอาบน้ำในคลองนี่ทุกคนมีตู้ให้อาหารเป็ดเอ้ยไม่ใช่แครอทและเด็กเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาหยอดแบงค์เอาพิเศษก่อนโอ้เอาและกดอันสุดท้ายวู้แครอทเราจะไปให้น้องเราจะไปเริ่มวันนี้เราจะไปเริ่มที่เอ่อกระต่ายก่อนนะทุกคน เพราะว่าเป็ดเรายังไม่สันทัดกับเป็ดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปกระต่ายกันโอเคนี่นะมาเริ่มกันที่ฟาร์มกระต่ายโอ้กระต่ายหนึ่งตัวกระต่ายเต็มไปหมดเลยทุกคนแต่ว่าเราหาไม่เจอ
โอ้ดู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 
นี่ไอตัวใหญ่เนี่ยไอตัวตัวตัวเนี่ยโอ้ยใหญ่แย่งกันดิใหญ่ตัวนี้โอ้ยน้องเอาโอ้โอ้โยกโยกไอ้
แกล้งไงมันจะตาย
นี่อยู่นี่อยู่นี่เอ๊ะจะให้ตัวนู้นทุกคนนี่ก็คือทางเข้าฟาร์มเก็บไข่ได้นะคะเราจะเป็นโรคอะไรไปเนี่ย
นั่นไง เอาไข่กลับบ้าน
เก็บไข่ไปไม่เอากลัวปะออกออก ไม่เก็บแล้วค่ะ ก็กลิ่นกลิ่นแรงมากทุกคนกลิ่นที่นี่แบบ กลิ่นสัตว์ล้วนๆเลย ไม่ไหวแล้วใส่แมสเหมือนเดิม ก็เดี๋ยว เราไปทำอะไรอีกดีอะตรงเราวนไปตรงนู้นได้ไหมทุกคนดูเอ่อมีให้พายเรือด้วยนะคะทุกคน ซึ่ง เอ่ม ก็ พายไปไหนวะทุกคนคือคนเยอะมากจริงๆ ดูดิ ไหนแพะวะแพะแกะ แพะแพะ แพะ อ้าวอะแพะแพะแพะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยกินอย่ากินหมดดิคนอื่นเขาว่า แพะอุ้ยโทษแพะ คิมิโนโตะโคลีดาได้ตัวตรงนี้หลังจากให้ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เอ๊ะพุ้ยฟาร์มเป็ดเอ๊ะ ฟาร์มแกะ ฟาร์มไก่ แล้วก็เราไปถึงตอนที่เราชอบมากที่สุดแล้วทุกคนก็คืออยู่ในห้องแอร์แล้วก็กินข้าวทุกคน ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ก็อีกแล้วอะทุกคนคือเรานะคะไม่ได้กินข้าวในนี้ เพราะว่าเหมือนแบบว่าเออคนอะเยอะแล้วก็เหมือน คือถ้ารอก็ต้องรอข้าวนานมากๆ แล้วหนูก็ไม่แบบต้องไปธุระต่อค่ะ ใคร คืออาหารก็จะเป็นพวกพิซซ่า มีพิซซ่า มีข้าวทั่วไปตามสั่งแล้วก็มีน้ำนะคะ เมนูน้ำอะไรพวกนี้ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ เรากินน้ำอ้อยไปอย่างเดียวแล้วค่ะมาที่นี่นอกนั้นก็ให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่กิจกรรมเยอะมากทุกคนก็ใครอยู่แถวชลบุรีนะคะ มาได้เลยนะ ที่นี่เลย อืมทำฟาร์มดี ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย